พอลบหนึ่งเสียงเปลี่ยนเลย บิดบิดบิดวูบเหม็นไหมเป็นอะไร DREAM SUPPER CUP <laughs> ก็มาคันที่ 5 แล้ว สำหรับ ลูกค้าคนนี้นะ ก็น่าจะเอามาทั้งหมู่บ้านนะเนาะตัวอาการมันเป็นยังไง เขาบอกว่าพอติดเครื่องขี่แล้ว มันเหม็นไหม เดี๋ยวช่วยดมกลิ่นกันด้วยนะ <laughs> ยกล้อเลย เหม็นไหม้เลย เนี่ยพอติดเครื่องนิดเดียวก็กลิ่นไหม้ออกเลย ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม <laughs> ถ้าได้กลิ่นก็แปลกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามารื้อกันรอชม รื้อหมด <laughs> หลังจากทำการรื้อก็ เช็คคุณหมอดูก็ที่ผิดสังเกตอยู่ก็มีอะไรบ้าง มาดูกัน อย่างแรกที่ให้ดู เราจะเข้าไปดูพอลองขี่แล้วมัน บิดไม่ขึ้นด้วย ฉะนั้นมาดู มันขึ้น 12-1 หัวฉีด อะไรนะเชื้อเพลิงบกพร่อง ยังไม่ลบก่อนแล้วก็มาดูพารามิเตอร์ เรามาดูเหมือนที่บอกเดินเบาจ่ายอยู่เท่าไหร่ อันนี้เดินเบาจ่ายอยู่2ต้นๆนะ2ต้นๆแล้วมาดูLTF อยู่ที่ 0.7 แล้วแสดงว่า มันพยายามลดน้ำมัน แบบนี้หัวฉีดใหญ่ก็เป็นได้ ทีนี้ มาลบดูก่อน พอลบหนึ่งเสียงเปลี่ยนเลย แล้วมาดูค่ากันใหม่ มันมาจ่ายเป็น3กว่าแล้วใช่ไหมแล้วก็ดูค่า 0.998 แต่เราจะบิดแล้วมันเป็นแรงกว่าเดิมไหม ฟังเสียงนะครับ ผมว่ามันก็น่าจะหนากว่าเดิมฉะนั้นเดี๋ยวลองไล่หัวฉีดดูก่อนเคสนี้เนาะ หลังจาก เอาหัวฉีด125 ซีซีใส่เข้าไป มาดูที่ว่ามันจะดีกว่าเดิมไหม <laughs> ฟังจากเสียงตัดแล้วผมว่าน่าจะ remap มาด้วยเนาะแต่อันนั้นไม่เป็นไรเราเขา remap มาแล้วก็ไม่เป็นไรเราไล่หัวฉีดให้ลงกับ กล่องที่เขา remap มาก็ได้ ทีนี้เรามาดูค่า rocker อีกทีนึง นะพอเราเปลี่ยนหัวฉีดปุ๊บ อันนี้มันก็อยู่ประมาณ 2.9 3.0 แล้ว แต่ถ้าดี นะ มันต้องอยู่ที่2กลางๆถ้าเป็นเครื่องซิ่งกันเนาะ นี่เดี๋ยวอาจจะต้องหา130ใส่อีกตัวหนึ่งลองดูแต่นี่เอาเป็นแนวทางก่อนแล้วลองขี่ดูที่ว่ามันจะ ใช้ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลองขี่ดูเนาะแต่อันนี้ ผมเอากล่องของเราอะใส่ดูก่อนเพราะกล่องเขาแมปมาไม่รู้ว่าแมปมา แบบไหนก็ไม่รู้เอาไว้ขี่ได้ก่อน พอ ใส่กล่องของเราไปด้วยอ่ะก็ อาการหายขาด <laughs> แต่เดี๋ยวต้องถามลูกค้าก่อนว่าจะให้ แมปด้วยไหมหรือถ้า เป็นกล่องของเขาก็อาจจะต้อง ไล่หัวฉีดอีกทีหนึ่งแต่เอามา เป็นทิกเล็กๆเพราะว่าเขาใส่หัวฉีดมาใหญ่ แล้วก็ไม่รู้ว่าแมปมายังไง พอใส่กล่องของเราแล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดขี่ปกติเลย แค่นี้ถ้าหัวฉีด หนึ่งหัวกับ ค่าเช็คค่าไล่ ก็ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงพันประมาณ999 <laughs> ถ้าชอบก็เอามา ที่อื่นดีกว่าก็พาไป <laughs> อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ